ข่าวดีอีกแล้วนะครับพ่อแม่เฮทั่วไทยเตรียมแจกเงินให้กับนักเรียนเพิ่มนะครับครั้งนี้เด็กเล็กได้คนละ สองพัน บาทจะได้ประมาณ หกแสน กว่าคนทั่วประเทศมาดูกันว่าลูกของคุณได้ไหมครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับก็บอกว่ามาแน่รอหน่อยนะครม.นะครับหรือคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านบาทจ่ายเงินเยียวยาเด็กนักเรียนรอบใหม่ครับรอบนี้เนี่ยจะให้น้องๆที่เรียนอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะให้เหมือนกับรุ่นพี่ที่เคยได้นะครับคนละ สองพัน บาทครอบคลุมทั่วประเทศ หกแสนหกหมื่น กว่าคนด้วยกันดังนั้นพ่อแม่ท่านใดนะครับที่มีลูกอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมรอไว้นะครับว่าจะมีการรับเงินวันไหนและรับเงินอย่างไรหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมให้สตางค์หาก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบและตามข่าวให้ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆกดติดตามช่อง SATANG MEDIA ไว้และกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกครั้งที่สตางค์นำเสนอข่าวคนที่มีกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ